โบจ๋าพูดถึงงานวันนี้
อาเป็นไรคะ
พูดถึงงานวันนี้นะคะ วันนี้ก็เป็นงานครบรอบ ยี่สิบห้า ปีคุณแม่เลย <laughs> ยี่สิบห้า
อาไป
ปี บี เอส ซี ค่ะ ก็โบก็เป็น เอ่อ brand ambassador ของ Essence นะคะ ก็มาร่วมแสดงความยินดีด้วยค่ะ ก็
อืม
โบเป็นมา ห้า ปีแล้วค่ะ
อา เป็นไงบ้างมาโชว์ร้องพงร้องเพลงวันนี้
ก็คิดถึงบรรยากาศแบบนี้มากเลยค่ะ นี่ก็ดีใจมากๆที่ได้กลับมาเจอพี่ๆทุกคนอีกครั้งค่ะ
อืมมา
ได้ใกล้เออได้ใกล้ชิดแฟนๆด้วยเนาะเมื่อกี้
ใช่ ใกล้ชิดมากๆเลย ไม่มีใครร้องได้เลย ยื่นไมค์ไป ตะกงตากล้องก็ไม่ได้เหมือนกัน
อ่า
เออเอานี่มา present ความหอม
ค่ะ present ความหอม present ความผิวของผ้า
เอ
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออเป็นไง
อเป็นพรีเซนเตอร์มาห้าปีแล้วมันดียังไงคะ
มันดียังไง Essence ดียังไง
ดีค่ะ Essence ดีมาก เพราะว่าโบเป็นคนขี้แพ้แบบเหมือนผิวแพ้ง่ายอะไรเงี้ยค่ะ ตัวก็จะเป็นแบบเหมือนเป็นผดเล็กๆ เวลาใส่เสื้อผ้าถ้าแบบมันซักไม่สะอาดจริงๆ แต่ตัวเนี้ยเขาผ่านการทดสอบการระคายเคืองแล้วว่าไม่ระคายเคืองผิวค่ะ
อา อืม อะเชิญชวน
ค่ะพูด พูดถึงผลิตภัณฑ์หน่อยทั้งสามตัวของออร์แกนิกทั้ง
ค่ะ
สาม
สามแบบเลยยังไงบ้าง
อ๋อ คือทั้ง สาม ตัวเนี่ยสามารถซักในร่มได้ด้วยค่ะ เพราะว่าช่วงนี้ฝนตกเนาะ อากาศมันก็จะทำให้เสื้อผ้าเราเหม็นอับ ก็จะมีสูตร Olive Oil ค่ะ Cranberry แล้วก็ Argan Oil นะคะ ทั้ง สาม สูตรก็จะมีผลลัพธ์ที่ต่างกัน คือ Olive Oil เนี่ยเขาก็จะแบบช่วยถนอมผิวเราไม่ระคายเคือง
อา
Cranberry เนี่ยเขาก็จะช่วยเรื่องการลดการสะสมของแบคทีเรียค่ะส่วน
อา
Argan Oil เนี่ยเขาก็ช่วยให้ผิวเรานุ่มมากขึ้นเพราะว่ามีวิตามินอีผสมเข้าไปด้วยครับ
สำหรับในงานนี้ก็มีสิทธิพิเศษเยอะอีกด้วยสำหรับคนที่สนใจ
ส่วนลดเยอะแยะ
ใช่ ส่วนลดเยอะแยะเลยค่ะทุกคน เดี๋ยวทุกคนมาที่งานสหกรุ๊ปแฟร์นะคะ เชิญชวนทุกคนเลยค่ะ
เออ
มีถึงวันไหนก็จำไม่ได้แล้วฮะ
ลองเช็กดูเนาะ
อืม
อา เข้าเรื่องเลยนะคะ
ค่ะ
อา ทริปอเมริกาหวานฉ่ำมากค่ะ
ดีค่ะสนุกมากเลยค่ะ
ใช่ค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ?
อันนี้ไปกันกี่วันคะ
ไปกี่วันโบ
ไปทั้งหมด สิบสาม วันค่ะ สิบสอง สิบสาม วันประมาณนั้น
โอ้เกือบครึ่งเดือนเลย
ใช่ไหม
เออใช่ใช่อีกนิดนึงเกือบแล้วเกือบแล้ว
อ่าใช่ ใช่ใช่ เกือบแล้ว เกือบแล้ว
เป็นไงบ้าง
แต่มัน มันเสียเวลาตรงการบินก็ หนึ่งวันสองวันแล้วค่ะ
ค่ะ มองตรงๆ เรียกว่าเป็นทริปเติมความหวาน
ครับ
<laughs> เหมือนเติมก็ได้นะ
ครับ ยังไงคะมัน เออ
ฮะ อะไรนะ
มันยังไงครับ ยังไงมันหวาน
มันดี แต่ว่าอเมริการ้อนมาก เท่าเมืองไทยเลย ก็เลยแบบเสื้อผ้าที่เตรียมไปซื้อใหม่หมดเลย
อื
อา
ม
มันร้อนแบบเท่าเมืองไทยก็เลยว่า เออ เอ๊ะ อยู่เที่ยวเมืองไทยก็ได้มั้งอะไรอย่างเงี้ย
ไม่หนาว
เออ
พี่เล็กเขา take care เราไงบ้าง
แต่แค่ดีค่ะ ดูแลดีค่ะ
เขาพาไปกิน ไป
พาไปกิน พาไปเดิน พาไปเที่ยว พาไป อ๋อ จริงๆทริปเนี้ยมันเป็นทริปที่พี่ๆสองคนเขาขอแต่งงานกันด้วย เราก็เลยแบบ อ่ะ ไปเพื่อแบบไปแสดงความยินดีเขาไปเซอร์ไพรส์เขาอะไรอย่างเงี้ย
อืมไม่ใช่ไปดูก่อนล่วงหน้า
เหมือนเป็นทริป
ไม่ แหม
อา แต่คนบอกว่ารูปเริบดูหวานตลอดดูแน่นหมด ทริปนี้
ดูหวานดูแน่นเหรอ ก็แน่นอาจจะเสื้อผ้าแน่นเพราะว่าเตรียมไป คิดมาแล้วว่าแบบสีมงคลมงคลอะไรยังไง ก็คิดไปแล้ว หวานไหมมันก็ อาจจะไม่ได้หวานขนาดนั้นแต่ว่าเหมือนเสิร์ฟเสิร์ฟรูปให้แฟนๆได้เห็นกันมากขึ้นค่ะ
อืมแต่ทริปนี้แบบว่ามีนอกจากราบรื่นแล้วมีแบบทะเลงทะเลาะอะไรอย่างงี้ไหม
ไม่ม
ไม่มีเนาะ
ีทะเลาะทะเลอะอะไรอะไม่มีหรอก
เออไม่มีนะเออ
เออไม่มีหรอก
ใครตามใจใครมากกว่ากันครับทริปนี้
เออ
หนูว่ามันเป็นทริปที่ต้องช่วยๆกันอะหนูว่า
อืม
แบบอ่าคนนี้งอแงก็อาเอาใจหน่อยคนนี้งอแงอาเอาใจหน่อยสรุปงอแงทุกคนเลยเพราะว่าเหมือนค่ารถค่าอะไรมันแพงด้วยค่ะก็เดินกันเหนื่อยอะไรเงี้ย
อืม
ใครเป็นผู้นำเที่ยวใครเป็นผู้นำกิน
อืม ถ้านำเที่ยวนำกินพี่อเล็กเลยค่ะ
อ๋อ
อันนี้คือที่สุดแล้วค่ะแบบหาร้านเก่งมาก Google Maps ก็เก่งมาก
เออ
อืมยอมยอม
แต่ว่าเขาเป็นผู้นำที่ดีได้ในการเที่ยว
คะ
น้ำหนักน้ำน้ำน้ำหนักขึ้นไหมคะรอบนี้
เออ
ไม่ขึ้นค่ะ เพราะว่าเดินเยอะมาก
เออ
เดินแบบเดินกลับโรงแรมไปร้านอาหารไปร้านอาหารกลับโรงแรมไปตรงนี้แล้วก็กลับมาโอ้โฮเยอะมากเดินขึ้นเขาด้วยอะไรด้วยแบบครบทุกอย่างเลย
เออเป็นไงบ้างอยู่มาเกือบครึ่งเดือนอ่ะมัน
เออ
ได้รู้ซึ้งอะไรไงกัน
รู้จักกันมากขึ้น
จะจะรู้จักเวลากินข้าวมากกว่าค่ะเพราะว่ามันก็เวลาสุดสุดท้ายแล้วค่าที่พักก็แยกกันเนาะอืมมันก็เลยแบบรู้จักตอนกินเหมือนเดิมอะอืมมันก็ <laughs> ก็กินเยอะดีค่ะกินเก่ง
เออ
ได้เห็น
มาก
ได้เห็นมุมอะไรแตกต่างไปไหมเพราะว่าอยู่ด้วยกันตลอดเนาะ
มันก็อืมถ้าเห็นจริงๆก็คือเขาเป็นคน take care ดูแลคนเก่งดูแลคนดีมากแล้วก็เป็นคนวางแผน
เออ
plan อะไรเรียบร้อยแล้วอืมแล้วก็เป็นคนขี้น้อยใจนิดหน่อย
ขี้น้อยใจนิดหน่อยเรื่องอะไรที่มีขี้น้อยใจ
ก็ถ้าสมมุติว่าร้านนั้นปิดเขาก็จะแบบนอยแล้วอุตส่าห์วาง plan มาอะไรอย่างเงี้ยอืม
ไม่ได้พาไปกิน
ใช
มันมัน่เหมือนได้เรียนรู้กันมากขึ้นไหมครับเพราะว่าไปต่างที่ด้วยอะไรเงี้ยมันอาจจะมีแบบ
อืม
ขัดใจกันบ้างอะไรเงี้ย
ก็น่าจะประมาณนั้นค่ะหนูว่ามันก็เป็นทริปที่เราได้แบบทำความรู้จักกับพี่ๆมากขึ้นด้วยไม่ใช่แค่พี่อเล็กซ์เองก็หลายๆคนก็ทำความรู้จักกันมากขึ้นด้วยอะค่ะกลุ่มเพื่อนพี่เขาอะไร
มันทำให้เราประทับใจเขามากขึ้นไหม
โอ้โฮประทับใจทั้งกลุ่มเลยค่ะน่ารักมากพี่ๆทุกคนน่ารักมากแล้วก็เรียกง่ายว่าเอ่อเหมือนแบบเหมือนคนศีลเสมอกันโคจรมาเจอกันนะ
โอ้ตายแล้ว
มันดีใช่ไหมอันนี้ดีใช่ไหม
สงสารฝรั่งเหมือนกันค่ะ
เพราะ
เออ
สงสารชาวต่างชาติที่ต้องมาปวดหัวกับคนไทยแบบเรา
ว่า อ๋อ
ค่ะ
อันนี้ไปที่ฉลองวันเกิดด้วย
วันเกิดด้วยค่ะโชคดีไม่คิดไม่ฝันเหมือนกันว่าจะได้ไปเลี้ยงวันเกิดที่แบบต่างประเทศ
อ่า
อืมเขามีเซอร์ไพรส์อะไรเราไหมคะ
ก็มีให้ของขวัญค่ะมีให้ของขวัญแต่ก็ไม่ไม่เชิงเซอร์ไพรส์เหมือนแบบไม่ยุ่งกัน
โอ้
มีเซอร์ไพรส์นิดหน่อย
เออเซอร์ไพรส์ยังไงอ่ะ
หลายคนโฟกัสว่าเป็นนาฬิกาใช่หรือเปล่า
เป็นนาฬิกาแต่ไม่ใช่เรือนที่หัวใจวงกลมไว้อันนั้นน่ะมันเป็นจังหวะหัวใจวงได้ก็เลยวงตรงนั้นแต่ทุกคนก็คือโยงกันไปแล้วว่าเป็นอันนี้เราซื้อเองอันนั้นเราซื้อเอง
อ๋อนั้นเราซื้อเองแต่ว่าที่ของ
อุ๊ย
เป็นนาฬิกาเนี่ย
ของของขวัญที่พี่เล็กให้คือเป็นนาฬิกาเหมือนกัน
นาฬิกาค่ะนาฬิกา
อ๋อ
น่ารัก
อ่า
เป็นเรือนที่เราอยากได้อยู่แล้วหรือเปล่าโบ
ไม่แบบ
คะ
อันนี้คือเราอยากได้อยู่แล้วหรือเปล่า
เคยเคยรู้สึกว่าอยากได้แต่พอได้ปั๊บก็อุ๊ยไม่คิดว่าจะแบบมีคนให้อะไรอย่างเงี้ยอืม
อืม
ประทับใจเพิ่มมากขึ้น
ประทับใจเอ๊ย
เรารู้เราเราถามว่าทำไมให้นาฬิกา
คือเขาเป็นคนเล่นนาฬิกาอยู่แล้ว แล้วก็เอ่อตัวนาฬิกาเนี่ยมูลค่ามันสามารถเพิ่มขึ้นได้เรื่อยๆอยู่แล้วค่ะ เขาก็เลยรู้สึกว่าเออมันก็เป็นเหมือนแบบสินทรัพย์ให้เราไปเลยอะไรเงี้ย
เลยเลยกลายเป็น moment ที่ประทับใจไปเลย
ใช่ประทับใจมากแล้วก็เป็นอะไรที่เราแบบรู้สึกเราอยากจดจำด้วยมันมันน่ารักอะ
พี่อเล็กก็โดนแซวยับเลยเนาะ
ใช่
ได้เข้าไปอ่านไหมเอ่ย
ครับ แซวว่าอะไรบ้างนะแม่
เยอะมากเลยอะคอมเมนต์เยอะมากอะไร
ใช่มันเยอะมากอะก็
คลั่งรักบ้างนู่นนี่อะไรแบบนี้
อ่า
อ๋อ
เออ
ครับ
ก็
พอเขา
เออ
มีคนแซวโบเหมือน
เออ
จริงๆเราคิดว่าคู่เราคลั่ง
กัน
พูดละเออ
รักไหมคะ
ทางไหนอะ
ไม่รู้
เออ
ก็น่ารักเป็นคู่ที่น่ารัก
ก็เห็นมีรูปวางไว้แบบว่าหลังกรอบโทรศัพท์รูปคู่
ครับ
อันนั้นคือติดไว้ตลอด
เออ
ใช่มันน่ารักดีมันแบบไม่ต้องไปซื้อเคสใหม่เรามีเคสเป็นแบบ
ทำเอง
special ของเราเอง
แล้วเพื่อนเราว่าเราคลั่งรักไหม
โอ้โฮทุกคน <laughs>
แซวทุกคนอย่างเงี้ยเหรอแซวยับอ่า
แซวทุกคนแซวทุกคน
เพื่อนเขาล่ะเพื่อนเพื่อนเพื่อนพี่เล็ก
เพื่อนพี่เล็กก็แซวเหมือนกันสายแซวเหมือนกันแต่
อันนั้นจะสายแซวหนักมาก
มีเผื่อแผ่เราไหม
ก็ อะไรนะคะ
พี่ๆเขามีเผื่อแผ่มาถึงเราไหมเรื่องแซว
ก็แซวก็แซวมาถึงเผื่อแผ่เราเนี่ยแหละค่ะแบบเออเจอกันก็จะแซวแบบโอ๊ย
โว้ย
เหม็นว่ะเหม็นว่ะอะไรอย่างเงี้ย
<laughs> เหม็นความรักอย่างเงี้ยเหรอ
ได้เคยไปเจอแก๊งเขาแล้วใช่ไหม
เจอแล้วค่ะเจอเจอบ่อยอยู่ค่ะ
เป็นไงบ้างคะแก๊งนี้แต่ละคน
เออ
หนูว่าเขาก็ปกตินะไม่ไม่ค่อยแกล้งไม่มีอะไรเขาก็น่ารักปกติคนดีที่ไหนอะ
อ่า
ใช่ค่ะก็นั่นแหละค่ะคนดีที่ไหน
เป็นคนดีไหมเป็นคนดีไหมแกเนี้ย
คนนี้ที่ไหน
คนด
เอีอ
คนดีจริงๆเนี่ยเดี๋ยวเขาจะรวมตัวกันแล้วเนี่ย
อ่า
อืม
อ่า
พังแน่นอน
ลง
ค่ะมีอีกไหมแม่ยิงมาอีกยิงมาอีกอะไร
อ่า เนี่ย
<chuckles> โอเคไหมคะ
โอเคไหม
คุณแม่ว่าไงบ้างคะ
เอาแม่ว่าไง
คุณแม่เหรอคะ
หวานขนาดเออ
เออ
แม่โอเคแม่ก็น่ารักค่ะเขาก็บอกเออ
ดูลูกมีความสุข
ดูดูกันไปดูกันไปใช่ถ้าแม่มีความสุขลูกก็ happy
แต่เหมือนก็อยู่ในสายตาแม่ตลอด
ใช่ค่ะ
อ่า
มันก็แต่แต่จริงๆก็กับใครก็อยู่ในสายตาแม่ตลอดอยู่แล้ว
อ่าแต่สำหรับคนนี้แม่มีคอมเมนต์เป็นพิเศษไหม
ไม่ค่อยนะคะ
อ่า
แม่ไม่ค่อยคอมเมนต์อะไรกับใครเลยอะแม่ก็แบบเออมีความสุขก็อาโอเคลูก
โอเค
อ่า
อย่าร้องไห้แล้วกัน
อืมแล้วเคยเออแสดงว่าแม่ยังไม่เคยเห็นน้ำตา
โอ้โฮทุกรอบ <laughs>
<laughs> หมายถึงกับพี่เล็กสิกับพี่เล็กสิ
ไม่รอบนี้รอบนี้รอบนี้
อ๋อกับบียังยังค่ะยัง
กับพี่เล็ก โอเค
คือแม่ก็ยังยั้งไว้ก่อนใช่ไหมว่า
เออ
ใช่แม่ก็อะดูๆไปเพราะเราก็มีบทเรียนมา
เออ
อ่า
แล้วเออ
แม่ให้เรียกแฟนแล้วเนาะ
อ่า
ไม่รู้
อ่า
ไม่รู้ถามหนูอีกแล้วอะไปถามผู้ชายนู่นปะโถ
ให้ถามว่าอะไรดีคะ
เออไม่ถามว่า
เออคุณอเล็กธีรเดชครับสรุปแล้วเป็นอะไรกับโบว์ เมลดาคะอะไรอย่างเงี้ย
เออ
ถามถามนี้
เออแล้วของเราเราเรียกแฟนไหมคะ
ไม่รู้
เอ
ไม่อยากทำให้ใครอึดอัดเอ
เอ
เออ
อ
อ จริงๆมันมันมันก็ใช้อันนั้นได้แล้วแหละ
ไม่รู้
อืม
เหรออืมไปเออ
เออแต่ถ้าคนอยากเรียกก็ได้
เออ
ก็แล้วแต่
อ่า
เออแล้วแล้วเราเรียกว่าอะไรคะ
อ่า
พี่เล็ก
เล็กจริงเหรอ
เสียงเสียงสอง
แหม
เออ
อันนี้ไม่ส่องแล้วเนี่ย
เอาเหรอ
จริงเราพร้อมเรียกแฟนไหมอ่ะ
เออ
เรียกก็ได้เรียกก็ได้ไม่เป็นไรหรอกเออ
อ่ะไหนลองซ้อมเรียกสิคะ
แฟน
เอออย่างเงี้ย
หรือว่าเรียกพี่เล็กแล้วน่ารักกว่า
เรียกพี่เล็กก็ได้ค่ะจะได้แบบชิน
หรือลองเรียกว่า
จะได้จะได้จำได้ว่าอ๋อนี่พี่เล็ก
เออ
เรียกว่า
เออไม่ไม่พี่เล็กก็เท่ากับแฟนไงพี่เล็กเท่ากับแฟน
อ๋ออ่า ไม่พูดนะไม่พูดนะไม่ไม่ออกจากปากหนูหรอก
เรียกชื่อไม่ถนัดเรียกที่รัก
เออ
เออ
ไหม
ใช่ไหม
เออ
เนาะที่นะ
เออ
เออ
โอเคโอเคนะ
โอ้ยเหงื่อแตกหมดแล้วเนี่ย
ขอบคุณนะขอบคุณนะนี่ก็ให้ตลอด
Welcome to Star Society.